ปี สองพันหก เด็กปั้นขวัญใจปืนใหญ่ แอชลีย์ โคล เลือกหันหลังให้สโมสรไปอยู่กับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างเชลซี การย้ายที่เปลี่ยนเสียงเชียร์ให้กลายเป็นเสียงด่าในพริบตา เขาขึ้นชุดใหญ่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนก้าวเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของโลก อยู่ในขุนพลชุดไร้พ่ายปี สองพันสี่ ที่แฟนบอลเชื่อว่าจะอยู่กับอาร์เซนอลไปตลอดชีวิต แต่ปี สองพันห้า รอยร้าวก็ปรากฏขึ้น สโมสรยื่นค่าเหนื่อยแค่ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ต่ำกว่าที่เขาต้องการ จนโคถึงกับพูดว่า ตอนที่รู้ข้อเสนอ ผมเกือบหักพวงมาลัยรถ ผมโกรธมาก จากนั้นข่าวฉาวก็ปะทุ เขาถูกจับได้ว่าแอบเจรจากับมูรินโญ่และปีเตอร์เคนยอน โดยไม่บอกต้นสังกัด แม้จะเกิดเรื่องอาร์เซนอลยังพยายามรั้งเขาไว้ เดวิดดีนถึงขั้นทวงบุญคุณว่า สโมสรนี้ปั้นนายขึ้นมานะแอชลีย์ แต่โคตอบกลับทันทีว่า ปั้นงั้นเหรอ ใจสู้ของผมต่างหากที่พาผมมายืนตรงนี้ คำนั้นกลายเป็นจุดแตกหัก โดยเฉพาะในช่วงที่อาร์เซนอลกำลังทุ่มงบมหาศาลไปกับการสร้างเอมิเรตส์สเตเดียมทำให้สโมสรต้องรัดเข็มขัด และไม่อาจสู้ค่าเหนื่อยได้ ในขณะเดียวกันโรมันอับราโมวิช เจ้าของใหม่ก็กำลังทุ่มไม่อั้นเพื่อสร้างอาณาจักรเชลซี และโคก็คือชิ้นส่วนสำคัญ เมื่อรั้งไว้ไม่อยู่ ปืนใหญ่จำต้องปล่อยเขาไปเชลซี ในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ปี สองพันหก ตั้งแต่นั้นฉายาแคชลีย์โค ไอหน้าเงินก็ตามหลอกหลอน ทุกครั้งที่เขากลับมาเอมิเรตส์มีแต่เสียงโห่ดังกึกก้อง นับจากวันที่โคย้ายออกไป ปืนใหญ่ไม่ได้แชมป์ใดๆเลยนานถึง แปด ปีเต็ม ขณะที่โคกลับคว้าแทบทุกถ้วยกับเชลซี ทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ จนถึงการชูถ้วยใหญ่ที่สุดอย่าง ยู ซี แอล แอชลีย์โครู้ดีว่าการย้ายครั้งนั้นทำให้แฟนปืนใหญ่เกลียดเขาตลอดชีวิต แต่เขายอมแลกเพราะเขาเลือกเส้นทางของผู้ชนะ